ครูโจย หรือร้อยตำรวจตรีชาติชายโจยสา จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่สถานีรถไฟตำรวจนพวงศ์รับหน้าที่เป็นครูตำรวจข้างถนน ซึ่งใช้เวลากว่า 10 ปี ดูแลเด็กเร่ร่อนบริเวณตามท้องถนน โดยการใช้ความรักเป็นตัวนำทาง ให้เด็กหลายคนที่เกือบจะหมดโอกาสในสังคม ได้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
สำหรับโครงการครูตำรวจข้างถนนนะครับย้อนไปเมื่อปี 40 นะครับตอนนั้นนะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย โดยศูนย์พิทักษ์เด็กและสตรีเนี่ยมีความคิดว่า เด็ก ที่ออกมาเร่ร่อนตามท้องถนนเนี่ย มันเยอะมากเหลือเกิน จะทำอย่างไรให้ตำรวจเนี่ยไปเป็นเพื่อนเด็กเราน่าจะมีครูตำรวจ คอยดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะกองตำรวจรถไฟเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นโครงการนำร่อง ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ อยากจะทำงานนี้ขึ้นมา90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับที่เด็กมาใช้ชีวิตตามท้องถนนเนี่ยเกิดจากปัญหาครอบครัวก็คือเด็กบางคนไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับปู่ย่าตายายพ่อไปมีครอบครัวใหม่แม่ไปมีครอบครัวใหม่รองลงมาก็อาจจะตามเพื่อน เราก็คิดว่า เด็ก ที่ใช้ชีวิตตามท้องถนนเนี่ยเด็กพวกนี้เราจะรู้ซึ้งจริงๆว่าเขาขาด แต่ถ้าเกิดตำรวจเนี่ยไปเติมความรักให้เขา น่าจะเป็นภาพที่ดีระหว่างเด็กกับตำรวจ โครงการครูตำรวจนี่ทำมาประมาณ 15-16 ปีแล้วครับ สำหรับความรู้สึกที่ทำมานะครับ ก็ภูมิใจแล้วครับว่าอย่างน้อยๆเด็กข้างถนนพวกนี้เขาเรียกครูตำรวจเป็นครู เป็นพ่อเป็นแม่เด็กเนี่ยระแวงอยู่แล้วว่าคนที่จะเข้าไปหาเขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าเป็นตำรวจหรือเปล่านะครับ รอยยิ้ม กับความจริงใจครับ กุศโลบายอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เด็กสนใจมากเลยก็คือการท้าทายครูครับครูน่าจะสอนพวกกายกรรมผมบ้างน่าจะสอนพวกการเล่นมายากลผมบ้างก็เลยมีไอเดียว่าเราน่าจะไปเรียนเราน่าจะไปฝึกอันดับแรกเลยคือไปหาอาจารย์ฟิลิปครับ อาจารย์ฟิลิปให้ มายากลพื้นฐานมา แล้วก็มาถ่ายทอดให้เด็กๆเด็กๆชอบมากครับ ลายที่อยู่ในความทรงจำของเราที่เราไปทำงานกับเด็กด้อยโอกาสพวกนี้นะครับ ก็จะมีน้องอยู่คนหนึ่ง ที่เขาใช้ชีวิต ในท้องถนนเนี่ย ตั้งแต่ 7 ขวบเลยครับ อยู่ตามท้องถนน แล้วก็มาใช้พื้นที่หัวลำโพงเนี่ยเป็นที่หลับที่นอน พอมีโครงการปุ๊บเราเอาเข้ามาดู แล้วเอาเข้ามาเลี้ยงนะครับ เอาเข้ามาเล่น เอาเข้ามาเรียนสุดท้ายเขาเนี่ย เขาไปมีอาชีพ เขาไปมีครอบครัว อย่างน้อยๆ เด็ก ได้โอกาส100 คนเนี่ยครับ เราทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นสักหนึ่งคนเนี่ย ครูตำรวจดีใจแล้วครับ
ก็มาวันแบบวันหยุดอะครับ มาทำกิจกรรมต่างๆ ที่ครูเขาสอนอย่างออกกำลังกายครับเตะบอล เขาก็สอนทุกครั้งที่มา สอนให้เป็นคนดี ไม่เกเรครับให้ตั้งใจเรียนพ่อแม่จะได้สบาย
การทำความดี ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องยาก เป็นเรื่องง่ายมากครับ โดยเฉพาะเด็กด้อยโอกาสพวกนี้เด็กข้างถนนเด็กร่อนๆพวกนี้นะครับ กับตำรวจเนี่ยเขาจะไม่เข้าหาเลย แต่เมื่อยิ้มแล้วเข้าไปทักทายแล้ว สุดท้ายเนี่ยนะครับเขาจะวิ่งเข้ามาหา เพราะว่าเรามี3สิ่งให้เขา เราจะมีความรักความเข้าใจการให้อภัยเขาเขาจะเข้ามาหาเรา